อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Crusaders Quest นะครับ หลังจากที่ patch ใหม่อัพมา ฮีโร่หลาย ๆ ตัวนี่ก็เปลี่ยน skill กันหลายตัวมากมาย มา วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าตัวไหนมันเปลี่ยนไปบ้าง เราเริ่มจากตัวที่ผมมีก่อนเลยแล้วกันนะ ตัว อาร์ ศูนย์ ครับผม ตัว อาร์ ศูนย์ นี่ เขาจะบอกว่า patch ใหม่นะครับ ที่มาก็บอกว่าเมื่อใช้บล็อกหลังจากเพื่อนใช้สาม chain จะนับบล็อกนั้นเป็นสาม chain ด้วย จากนั้นยิงลูกธนูมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะระเบิด โจมตีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบกายภาพเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และลด เอช พี ศัตรูเจ็ด ก็คือ ยิง ยิง ถ้าเพื่อนใช้สาม chain เราก็กดหนึ่งบล็อก เราก็นับเป็นสาม chain แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage ของที่เรายิงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด เอ่อ เอช พี ของฝั่งตรงข้ามอีกเจ็ดดอกลูกละนะครับ ก็มันยิงไปเยอะอยู่เหมือนกันก็ประมาณ สิบ ลูกหรือ สิบเอ็ด ลูกประมาณเนี้ยครับผมก็ลดไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปคือแต่ก่อนแต่ก่อนของมันคือเมื่อยิงบล็อกจะลด damage ฝั่งตรงข้ามเท่ากับพลังโจมตีของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด เอช พี ของเขา ก็คือแตกต่างกันคือตัวเนี้ยถูกเปลี่ยนมาจะทำให้ใช้สาม chain ต้องใช้สาม chain เท่านั้นถึงจะมี passive ออกมาหรือไม่ใช่สิ ต้องให้เพื่อนใช้สาม chain แล้วเราใช้บล็อกเราถึงจะได้ passive นี้ ถ้าเรากดสาม chain เองเราไม่ได้ด้วยนะครับ มาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไป test ให้ดูดีกว่า นี่อ่ะเราเอาตัวฮิวฮิวอะไรมาเลย จะได้รู้กันไป เขาบอกว่าต้องให้เพื่อนกดเท่านั้นนะครับ ถ้าเรากดสาม chain เองจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกเล็กน้อยฮะ มาเรามาดูลองกดสาม chain ดูนะ นี่ครับสาม chain จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ไม่มีการระเบิดหรือ damage อะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าผมใช้สาม chain ดูดูตัว อาร์ ศูนย์ ดีๆนะครับ จะมี passive ขึ้นมาว่าปลดล็อกอะไรประมาณนี้ แล้วลองดูครับใช้สามใช้หนึ่งบล็อก เห็นไหมครับมันจะมีระเบิดออกมา ก็เนี่ยแหละครับ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละอ่ะเรามาเปลี่ยนตัวกัน มาตัวถัดมานะครับ ของผมเดี๋ยว ตัวนี้เลยเก้าหางเก้าหางแต่ก่อนเขาเป็นเมื่อใช้หนึ่งบล็อกสองบล็อกหรือสามบล็อกก็จะมีโอกาสตามเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งฮะประมาณนั้น แต่ว่า patch ใหม่มาทำให้เป็นเก้าหางนี้ต้องใช้สาม chain เท่านั้น จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ passive ก็เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้สาม chain เท่านั้น แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี่ หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์แล้วกัน มาก็ไม่มีอะไรมากตัวนั้น ส่วนน้องกรณ์ครับ น้องกรณ์ก็กลายเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้สาม chain มาเหมือนกันละ ก็คือเมื่อเพื่อนใช้สาม chain หลังจากฮีโร่ใช้บล็อกจะยิงธนูสร้างความเสียหายแบบกายภาพเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและยิงธนูติดต่อกันสองครั้งทันที พร้อมทั้งฟื้นฟู เอช พี ให้กับ leader ยี่สิบ ก็คือแต่ก่อนคือยิงหนึ่งครั้ง leader จะได้ เอช พี ยี่สิบ แล้วถ้า leader ใช้สามบล็อกสาม chain น้องกรณ์ก็จะใช้ เอ่อ จะยิงกายภาพ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที เปลี่ยนใหม่เป็น เมื่อต้องมีคนใช้สาม chain หลังจากที่ตัวเนี้ยใช้บล็อกหนึ่งครั้ง ก็คือตัวนี้ต้องใช้บล็อกก่อนหรือเปล่า หรือต้องใช้หลัง ต้องใช้บล็อกก่อนดิ เออ เพราะว่าบอกว่าหลังจากที่ไอตัวนี้ใช้ ก็คือน้องกรณ์ต้องยิงหนึ่งบล็อกหรืออะไรก็ได้ไปก่อน แล้วให้เพื่อนใช้สาม chain จะยิงธนูออกไปอีก ยิงสองครั้งด้วยนะ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้กับ เอ่อ leader ยี่สิบ ก็ถือว่าเริ่มลำบากแล้ว มันใช้ยากอยู่เหมือนกัน มา เราจะเป็นยังไง เราไปลองกันดูดีกว่า แต่ตอนในส่วนตัวผมคิดว่า patch เก่าน้องกรณ์นี่โกงมากเลย เพราะว่าแบบยิงรัวๆ แบบให้ก้าวหางมาแบบเสกบล็อกเสกบล็อกกดสามบล็อกตลอดอย่างเงี้ย เป็นสาม chain อะเออ น้องกรณ์แม่งยิงแบบรัวๆเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นแบบ เราน้องกรณ์ต้องเสกบล็อกเอง ต้องต้องให้แบบน้องกรณ์เอต้องให้เพื่อนสามบล็อกก่อน น้องกรณ์ถึงจะยิงได้ ไม่ไม่ออกมาเลย เดี๋ยวรอ นี่มาแล้วครับ ดูนะครับ นี่ครับยิงไปแล้วครับ สามบล็อก แต่ถ้า ผมไม่กด skill ของน้องกรณ์ละ ลองให้มันยิงสามบล็อกแบบ นี่ครับสามบล็อกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะออกแบบ ถ้าเราไม่กด skill บล็อกของน้องกรณ์แล้วเรา ลองให้เพื่อนใช้สามบล็อกมันจะออกแบบ ฟรีเลยไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับหนึ่งครั้งอ่ะอันนี้อันนี้คือผมกดไปก่อนหน้านั้นอ่ะแล้วลองอีก นี่ครับก็ยังออกครับ ไม่ต้องไม่ต้องให้เพื่อนใช้ เอ่อไม่ต้องให้น้องกรณ์ยิงบล็อกก็ได้ครับ ให้เพื่อนกดสาม chain ตลอดเลยก็ได้ครับน้องกรณ์ก็จะยิงรัวๆเหมือนกันครับ โอเคตัวนี้ผ่านไปครับ มาเรามาต่อกันดีกว่ามีตัวไหนอีกฮันโซครับฮันโซของผมยังไม่หกดาวนะเรามาลองอ่านในหกดาวกันก่อนดีกว่า เอากดผิด ชึบ นี่ ฮันโซครับ เมื่อศัตรูถูกโจมตีด้วย skill ของมันจะ เอช พี ลด สองเปอร์เซ็นต์ ตาม Max เอช พี ของฮีโร่เป็นเวลา ห้า วินาที เมื่อใช้ สาม บล็อกหลังจากเพื่อนใช้ chain สาม chain จะ เอ้ย เมื่อใช้บล็อกหลังจากเพื่อนใช้ สาม chain จะสร้างความเสียหายแบบ เอ่อ แบบเจาะเกราะครับ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ศัตรู และลบ buff ของศัตรูครับ ก็คือตอนเนี้ยถูกเปลี่ยนมาโดยต้องใช้ สาม บล็อก ต้องใช้ ต้องใช้ว่าอะไรวะ งง อ่านแล้วงง ต้อง ต้องใช้หลังจากเพื่อนใช้ สาม chain เออ แล้วก็ค่อยใช้บล็อกของฮันโซ แต่ patch ก่อนคือเราสามารถใช้ได้เลย เราใช้บล็อกหนึ่งบล็อกก็ได้ ก็ passive ก็ออกตามที่เห็นนี้ แต่ถูกเปลี่ยนมาโดยต้องใช้หลังจากเพื่อนใช้ สาม chain เท่านั้นครับ ก็ทำให้ฮันโซเล่นยากอยู่เหมือนกัน มาเรามาตัวต่อไปครับ ผมไม่อ่านมึนๆนะ นี่ครับ ท่านเดรกครับ ตัวนี้ผมกำลังปั้นเลยครับ เห็นว่าเปลี่ยนมาแล้วโหดมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าโหดยังไง นี่ครับ เมื่อใช้บล็อกเพื่อนในทีมจะมีโอกาส critical เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที เมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับผลจะมีโล่ดูดซับการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฮีโร่ของ เอช พี จากตัวละครนั้น cooldown สองวิครับ ก็แต่ก่อนคือไม่มีโล่ดูดซับครับ มีแค่ข้างบนอย่างเดียว แต่ว่า patch ใหม่มาทำให้ตัวนี้เป็นเหมือนตัวแท้งแบบโคตรแท้งฮะ คือใช้ใช้บล็อกหนึ่งบล็อกก็ได้ ใช้สามบล็อกก็ได้ครับ แล้วเพื่อนก็มีโอกาส critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนได้รับผลนี้จะสร้างโล่ดูดซับการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตัวละครที่ได้รับครับ ก็คิดว่าแบบโกงมากๆครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเลือดหมื่นหนึ่งก็ห้าพันนะครับ กันได้สองวิอะ สองวิก็กดมาอีกทีหนึ่ง ก็กันอีกห้าพันนะ ก็เรียกว่าแบบแทบจะไม่มีวันตายครับ โคตรโกงครับ มาตัวต่อมา ตัวไหนวะผมก็ไม่ ผมก็มีตัวละครไม่ครบ แล้วก็ยังไม่มีตัวละครหลายๆตัวที่ได้ลองใน หกดาว ก็เลยแบบยังไม่รู้ ถ้ามี ถ้าใครมีหกดาวแล้วคิดว่าตัวนั้นมันเปลี่ยนอะไรก็ลองแนะนำกันดูนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ก็ถูกเปลี่ยนไปเมื่อนานมาแล้ว เดี๋ยวผมจะดูเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่ค่อยมีละตัวละครที่ ที่ได้เล่นแบบที่รู้ว่ามันเปลี่ยนตอนหกดาว รู้สึกจะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้หรือเปล่านะ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวเก่าละ แต่ผมลองอ่านให้ฟังดูแล้วกัน เมื่ออยู่ใกล้เข็มฉีดยาศัตรูจะได้รับ damage และเพื่อนร่วมทีมจะได้รับ heal นอกจากนั้นยังลดพลังโจมตีศัตรู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้บล็อกหลังจากเพื่อนใช้ สาม chain จะถูกนับเป็น สาม chain ซึ่งจะมีผลกับทุกคนในปาร์ตี้ cooldown สองวิ ก็ถือว่าเป็นตัว heal ที่ทำ damage ได้เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่า heal ไปด้วยทำ damage ไปด้วย แล้วนอกจากนั้นคือยังลดพลังโจมตีของศัตรูอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โกงโกงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนใช้ สาม chain ตัวนี้ก็จะถูกนับเป็น สาม chain เหมือนกัน ก็เอาไว้ combo กับพวก สาม chain ได้โคตรดีเลย จริงๆ เพราะเป็นตัว heal ด้วย แล้วถ้าแบบให้ตัว damage ที่เป็น สาม chain ตีไปเรื่อยๆนะ โอ้โกงมากๆ อ่า มีอะไรอีกไหม ผมไม่รู้แล้วว่า ผมมีตัวน้อยอ่ะ ก็ไม่มีอะไรละ การเปลี่ยนแปลงก็มีแค่นี้แหละครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พูดมั่วๆซั่วๆยังไงก็ทนๆกันฟังไป ขอบคุณครับสำหรับ part นี้ ยังไงก็ติดตามกัน part หน้านะครับ